สวัสดีตอนเช้า
เราไปเล่นน้ำ
อ่า เดี๋ยวนี้ ลงสระตอนเช้า อากาศเย็นอยู่นะ เราจะมาให้ดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ safety อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ว่ายน้ำ อ่า ของเด็กผู้ชายก็จะเป็นเกง ขาสั้นตัวเดียวก็ได้ หรือจะเป็นเป็นชุดก็ได้ อ่า มีหมวก แล้วก็
มันแต่
อ่า หมวกแล้วก็แว่นตา หมวกเนี่ยเอาไว้ กันไม่ให้ผมเราลงสระ ตอนนี้ก่อนลงเราก็ล้างตัวก่อน โอเค ล้างตัวเสร็จแล้วไปลงเลย อ่า สระจะเป็นสระ ขนาดเล็กนะคะ สระ นี่เลยเป็นสระขนาดเล็ก อ่า จะมีสองระดับ ตรงนี้จะเป็น ระดับความลึกเด็ก อันนี้ก็คือความลึกผู้ใหญ่ ประมาณ ประมาณร้อย ร้อยถึงร้อยยี่สิบ โอเค อ่า เดี๋ยวนี้เราจะมา ฝึกพื้นฐานเด็ก พื้นฐานว่ายน้ำเมื่อวาน เมื่อวานนี้ อ่า เตะขาไปแล้ว หมุนแขนเตะขาไปแล้ว อ่า โอเค ตรงนี้ โอเค เมื่อวานเตะขาหมุนแขนไปแล้ว แล้วก็ วันนี้ก็จะบิดหน้าหายใจ บิดหน้าหายใจเป็น ท่าเริ่มต้นของท่าฟรีสไตล์ จะทำเลยเหรอ อ่ะ
ยัง
ทำให้ดู
จากตรงนู้นมาตรงนี้
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตไป ล้างตัวแป๊บหนึ่ง มาแล้ว ไปต่อ
แว่นตาไม่แน่นเลย
ฮะ
แว่นตาไม่แน่น
เอามาปรับ เราจะใส่หมวกเพื่อป้องกันไม่ให้ผมเราลงสระ เอามาปรับ ปรับ ปรับแว่นตาให้แน่นพอดี เนี่ย อันนี้ต้องปรับให้พอดี ไม่งั้นน้ำเข้า มันแน่นหรือว่ามันไม่แน่น
ไม่แน่นนะ
ฮะ
ตอนดำ
ตอนดำเห็นเหรอ
ดำน้ำมันออก
น้ำออกหรือน้ำเข้า
น้ำมันเข้า
น้ำเข้าหรือน้ำออก
น้ำเข้า
<laughs> เข้าแล้วออกไหม เออ เออ
เข้าแล้วมันไม่ออกเลย
อ๋อ ให้มันอยู่ในนี้แล้ว
ทำไมอ่ะเนี่ยตอนนี้มันเข้าแล้วเนี่ย
เอาออกมาก่อน ว่ายน้ำตอนเช้า วันนี้จะว่ายฟรีสไตล์ให้ได้ดูได้ใจ เอาข้างนี้มันทำไมยาวกว่าแล้ว เป็นสระที่อยู่ในที่พักเรานะ แต่ว่าตอนเช้าไม่มีคนหรอก
อยู่จังหวัดอุทัย
ไหนลองอันนี้ดิ ไม่อยู่ตรงนี้เพิ่งไปโน่น อยู่แค่ตรงนี้ น้องพุ่ง พุ่งตัวเตะขามาสักตรงโน้น
ตัวเตะขามาก่อนเหรอ
เมื่อวานนี้เขาฝึกถึงพุ่งตัว พุ่งตัวเตะขายังไม่ต้องหมุนแขน
แล้วก็ยังไม่หายใจ
อ่ะ นี่พุ่งตัวเตะขา ก้ม ต้องก้ม เอ้ย ก้มหัวให้คางชิดอกแบบนี้ ต้องเตะขาแรงๆ ไม่งั้นไม่ไป นี่เป็นพื้นฐานที่เราจะเริ่มไปเรื่อยๆจนเป็นท่าฟรีสไตล์ โอ้โอ้โอ้อย่าไปตรงลึกนะ เออ เอา ชูชีพมาใส่ ก็จะมีชูชีพให้
หนูใส่ห่วงยาง
ใส่สาย เดี๋ยวขอเวลาใส่สายแป๊บ อ่า ตอนนี้เราพร้อมแล้ว เราจะวอร์มด้วยการเตะขาก่อน เดี๋ยวก่อนเอานี่เก็บก่อนเลยนะ เก็บก่อนเร็วๆ เดี๋ยวป้าจะให้นี่ไป มามาจับตรงโน้น พุ่งตัว ตรงเสาโน้นเลย ไป เสาโน้น
ทางไหนอ่ะ
อ่า มา
เดี๋ยว
อ่า พุ่งตัวเตะขามาอย่างเดียว ยังไม่ต้องหมุนแขน
แล้วก็ยังไม่ต้องหายใจ
ก็บอกให้ทำทีละอย่างไง มา อ่า พร้อม อึ๊บ ทำไมตัวจมอ่ะ เงยคอขึ้นแบบนี้ทำไม ต้องก้ม ก้มลงให้คอ ให้คางชิดอก มา มา มันไม่ทันแล้ว มันไม่ไปน่ะ เริ่มใหม่ ทีนี้เวลาเตะขาเนี่ย เวลาเตะขาเนี่ย เขาให้ เตะขาแบบนี้ใช่ไหม ให้ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นี้ แค่แค่นี้มันไม่ไป ต้องยกขึ้น ขาตึงแล้วยกขึ้นเนี่ย ยกขึ้นสูงสูง ใช่ ต้องยกขึ้นทั้งขาเลย ไม่ใช่เตะแค่นั้นไปเริ่มใหม่ ยกขึ้นทั้งขา ถ้าเตะขาไม่ ขาไม่ ไม่ยก ขาไม่ตึง มันก็จะไม่ไป มา ขายกขึ้นแบบนี้ อย่า อย่าขยับแค่นี้มันไม่มา อึ๊บ ใส่แว่นน่ะป้าบอกเวลาหนูต้องสังเกตด้วยดิ นี่คือรูปตาเราใช่ไหม ทำไมเราต้องลงอย่างนี้ แล้วทำไมเวลาใส่แว่นเอาขึ้นอย่างเงี้ยไม่สังเกตเลย เอาใหม่ เวลาใส่แว่นแว่นตามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเราต้องเอาลงอย่างนี้นะ ไม่ใช่เอาขึ้นแบบนี้อ่ะเห็นไหมมันผิดรูปตา มันถึงไม่เข้าไงเออ ไหนเอามาดึงสายใหม่ขยับไหม ใส่ไม่ถูกมันก็จะไม่อยู่มั้งแว่น เออ แน่นแน่นไหมอยู่ไหมเนี่ย
เอาแน่นๆ
เอาแน่นกว่านี้เหรอ อ่ะไปขยับออกไป พุ่งตัวเตะขามา เดี๋ยวเราจะให้เขาพุ่งตัวเตะขาอีกหนึ่งรอบอ่ะ มา ก้มหน้าลงนะขาขายกสูงสูงเตะแรงๆนะ มาอีก เออนั่นแหละดีแล้วตอนแรกยังไม่ยังยกคออยู่ตอนตอนหน้าตอนแรกก็ก้มหัวถูกละก้มลงให้มองพื้นอย่าไปมองข้างหน้า พักแป๊บนึงแล้วก็ขาเตะดีละเตะแรงกว่าเดิมเดี๋ยวต่อไปจะให้หมุนแขนด้วย เดี๋ยวเตะให้ดูนะ เตะให้ดูมันจะ
ไปไกลเลยเหรอ
ไม่ครูหนุ่มอยู่ตรงนี้เดี๋ยวป้าจะไปเตะให้ดู
ข้างล่างเหรอ
เอออยู่ข้างบนตรงนู้น ดูรอดู
ไปจากตรงนู้นเหรอ
ดูจะเตะให้ดู อันนี้
ป้าไปเร็วมาก
ก็ใช่ไง ถ้าเตะขาเร็วมันก็จะเร็วเตะขาขาตึงอ่ะ มันก็จะเร็ว ถ้าเตะขาดีมันจะเร็ว โอเค เตะขาให้มันตึงๆนะ ไป อ่ะพอพร้อม หนึ่งสองสามปึ๊บ หนูหนูแตะหนูขาหนูอ่ะขยับแค่อย่างเงี้ยหนูไม่ได้ยกขา หนูต้องยก ต้องยก ยกสูงสูง อ่ะ พักแป๊บนึงเดี๋ยวรอบต่อไปจะให้หมุนแขนด้วย เดี๋ยวจะหมุนแขนให้ดู หมุนสี่แขนยังไม่ต้อง ไม่หยุดหน้าแบบนี้ หมุนสี่แขนให้ดูก่อน สี่แขนต้องตรงนี้ สี่แขน เอาดู ป้าจะไม่ได้รีบหมุนนะ หมุนข้างนี้มาก่อน เพราะข้างนี้มาชิดข้างนี้ค่อยไป
หมุนหมุนข้างซ้ายใช่ไหม ขนาดหนูว่าย
แค่สามเอง
ขนาดหนูว่ายน้ำตามยัง ไปยังเร็วกว่าอีก
แค่สามเองยังไม่ถึงสี่ ไปทีนี้ไปตรงโน้นหมุนมาสี่แขน หมุนแขนสี่แขนไป เป็น
เตะขาด้วย
เตะขาด้วย อันนี้เป็นพื้นฐานของท่าฟรีสไตล์ มา อ่าโอเคพอ ดีละแต่อย่าลืมอย่าลืมเตะขา ในขณะที่หมุนแขนอ่ะ ตอนตัวจะจมคือแขนกับขามันต้องช่วยกันไงมันต้องเตะขาขึ้นมาให้ตัวลอยด้วย แล้วก็หมุนแขนทีนี้แขนไม่ต้องรีบซ้ายค่อยๆวาง วางแรงมันเสียแรง วางค่อยๆวางปุ๊บหนึ่ง สองเนี่ย อันเนี้ยถ้าเร็วไปมันไม่ได้มันไม่ได้คุณภาพ ไปเอาแค่สี่แขนพอยังไม่ได้หายใจนะ
สีแขนแล้วก็มาเลย
อ่า มาปึ๊บ แขนขาไม่เตะตอนหมุนแขนมันไม่ช่วยกัน ต้องช่วยกันหนูอย่าลืมเอาแขนแล้วอย่าลืมขาต้องเตะขาไปด้วยแล้วก็หมุนแขนด้วย อ่าที่นี่อยู่ในนี้ เดี๋ยวป้าจะไปว่ายมาจากตรงนู้นว่าว่าจะว่าจะ ถึงไหน ห้ามลงไปนะ ถ้าลงในช่วยไม่ได้นะ อยู่ตรงนี้ จะลองบิดหน้าหายใจให้ดูหนึ่งครั้ง
แขนที่สี่
แขนที่สี่
แล้วก็มาเริ่มหนึ่งใหม่
ต้องตามไปอยู่ตรงโน้น
ตรงนี้เหรอ
ไปใกล้ๆกล้องเลย ไปคุยกับกล้องเลย
เร็วมาก
เร็วไหม
แล้วว่าตอนขาป้า เออ เพื่อขาป้ามันช้าไปนิดนึง เออ
ว่ายฟรีสไตล์เนี่ยขากับแขนต้องช่วยกัน เพราะว่าป้าไม่ได้เตะเร็วไง ป้าเตะขาตลอดเตะเพื่อประคองเฉยๆทีเนี้ยหนูก็ต้องเตะตลอดให้มันตัวมันลอยมา เดี๋ยวรอบนี้จะให้
ใส่ลึกเหรอ
มันตอนนี้มันแสงอันนี้ แสงมัน เปลี่ยนมุมกล้อง อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปทางโน้น หนูเดินไปตรงโน้น เดินไปตรงตื้น จะไปตรงเปลี่ยนมุมกล้อง มันอันนี้ แสงไม่พอ อันนี้เป็นวิวสระทุ่งนานะทุกคน เห็นไหมเนี่ย ใส่แว่นก่อนนี่ทุกครั้งอาจจะลงอย่างเดียวเลย ไม่พร้อมเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตั้งแต่ก่อน มุมนี้จะสวยกว่า ขยับไปเนาะ อ่ามุมนี้ เพราะว่ามุมนี้จะเห็นสระหมดเลย โอเค เดี๋ยวนะขออนุญาตใส่ก่อน สิบเจ็ดนาที